คำเตือน รายการนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมทางด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ หรือการใช้ภาษา ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ เฮ้ย เอาเป็นไรเนี่ย ฮะ ทำไมมันดูเหนื่อยๆวะเฮ้ย โหนะ เมื่อวันก่อนนะดิ เกือบซวย แล้วมันเป็นอะไรวะ ไหนเล่าให้น้าฟังดิ โอ้ได้นะ คือเรื่องมันมีอยู่ว่า โอเคเจฟฟี่ ตอนนี้เรามาถึงแล้ว จีมอล เจฟฟี่ เจฟฟี่
ฮะ จีมอย
ไม่ใช่เจฟฟี่ จีมอล จำไว้นะเจฟฟี่ ของเล่นหนึ่งชิ้นนะ เข้าใจไหม
ครับพี่
โอเค ถ้าเข้าใจก็ตามมา โอเค เจฟฟี่ ถ้าจำไม่ผิดนะ ร้านของเล่นน่าอยู่ชั้นสอง
ครับพี่
โอเค จะเข้าใจตามนั้นแล้วก็ ไปช้อปปิ้งกันเถอะ
โอเคครับพี่ผมเป็นเด็กดีเพราะงั้นแล้วผมจะไปนั่งหน้าให้นะครับพี่
โอ้โห คนหรือเด็กโขงวะเนี่ย เอาไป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 
ถึงยังครับพี่
ชั้นสองเจฟฟี่ชั้นสอง เฮ้ย เฮ้ย มันขึ้นไม่ได้วะเฮ้ย สัตว์เอ้ย ไปแม่งงี้กัน โอเคเจฟฟี่ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านของเล่นแล้ว
ครับพี่
โอเค คงไม่ต้องสอนใช่ไหมว่าต้องไปซื้อยังไงอ่ะ หนึ่งชิ้นเท่านั้นเจฟฟี่ หนึ่งชิ้นเท่านั้นนะ
ครับพี่
โอเคงั้นขอให้โชคดีเจฟฟี่
ไม่ต้องห่วงครับพี่ เรื่องนี้ผมจัดการเองได้
สิบนาทีผ่านไป
อืม
ทำอะไรอยู่วะเนี่ย มันสิบนาทีนะ ไอ้เจฟฟี่ ทำอะไรวะ
พี่ครับพี่ผมเจอของของพี่ด้วยแหละ
เจอแล้วว่าของของกู ว้าว
พี่นี่ยากครับผมเอาชิ้นนี้แหละ
ไม่ได้เจฟฟี่ อันนี้มันของเล่นผู้ใหญ่ เด็กเล่นไม่ได้
โอ้พี่ผมจะเอาอ่ะพี่ครับผมจะเอาอ่ะผมจะเอาผมจะเอาผมจะเอาพี่ผมจะเอาพี่
อ่ะอ่ะอ่ะแล้วแต่ ไปไปไปคิดเงินแล้วกัน ของเล่นแล้วเนี่ย โอ้ ลุงครับคิดตังครับ โอ้โห อ่าเอาจริงใช่ไหม ห้าร้อยห้าสิบบาทนะจ้าหนูหนู โอ้โห ห้าร้อยห้าสิบบาทเลยเหรอ ไอ้ jeffy
ครับพี่
ห้าร้อยห้าสิบบาทนี่มันเงินค่าขนมครึ่งเดือนพี่นะ
พี่รู้จักคำว่าจ่ายก่อนได้เบียดไหมครับ พี่จ่ายให้ผมก่อนแล้วคราวหลังพี่จะได้ครบเองครับ
ไม่รู้ด้วยแหละแต่หามาคืนพี่ด้วยแล้วกัน อ่ะเอ่อนี่ครับลุงห้าร้อยห้าสิบบาทครับครับ
อ่าใส่ถุงไหม
เอ่อครับครับครับใส่ใส่ครับใส่
อ่าได้เลยเอานี่ไป
โอ้ ไอ้ลุงผมมาถึงถุงก็แก๊ป
นะลุงไม่มีหรอกถุงก๊อบแก๊บอ่ะมีแต่ถุงยางจะเอาไม่เอา ของยิ่งแพงอยู่เนี่ย
ก็ก็ได้ก็ได้ก็ได้เอาก็ได้วะโอ้อะไรวะเนี่ย jeffy พี่มาที่นี่รอบสุดท้ายนะ
ทำไมครับพี่
ดูของแต่ละอย่างที่มึงให้กูซื้อดิ มาเป็นลำเลย
ไอ้พวกมึงตรงนั้นน่ะหยุดก่อน
ฮะ
พวกมึงยังเด็กอยู่นี่หว่ากลับมานี่นะ
ชิบหายแล้วไง อ่ะ jeffy ชิบหายแล้ว
พี่ผมกลัวความสูงครับพี่
เอาบอกความสูงเนี่ยเหรอเก jeffy หลับตานะ โอ้ jeffy รีบวิ่งไปที่จักรยานเร็ว jeffy พร้อมนะเราจะออกไปจากที่นี่กันแล้ว
ครับพี่
โอเคพร้อมนะไปกันเลย
เฮ้ย รอก่อน
ฮะมึงจับกูไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยลุง เฮ้ยลุงก็จะบอกว่าเองลืมถุงยางเฮ้ย เนี่ยนะเรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบเนี้ย <laughs> โหนะขำอะไรวะเนี่ยผมไม่ตลกนะเว้ย ไม่กูตลกตรงที่มึงลืมเอาถุงยางมาด้วยเนี่ย เออเออเออ น่าจะไปบอกกันแล้วกัน ทุกคนครับแล้วผมมาไปซื้อดิวโดแล้วมันลืมเอาถุงยางมาด้วยครับ โหยฟ้า เออใจเย็นๆนะแค่ล้อเล่นเมื่อกี้จะโกรธนะเลยนะ แน่ใจนะ ถ้าน้าแฉเรื่องผมผมก็แฉเรื่องน้ำกันอ่ะสัญญานะเออสัญญาโอเคตามนั้นนะนะ อุ้ยนะเสียงเฮียอะไรวะ เอ้ากูจะรู้เมื่อไหร่ก็นี่มันบ้านมึงเนี่ยมันก็ไปดูดี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะคุ้นๆเลยวะ โอ๊ย มึงจะร้องหาพ่อไงนายสัตว์ โทษโทษแค่เบียวลม อียึดแม่ เฮ้ย ฮะ ฮะ เฮ้ยมันเห็น
โอ้ย